สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ก็กลับมา จากที่ไปวัดเมื่อวานนี้นะคะทำกฐิน ก็จะเป็นกฐินวันสุดท้ายของเดือนนะคะ ก็มาส่งบุญส่งความสุขกันเรียบร้อยแล้ววันนี้ทุกคน วันนี้ไม่ได้บอกล่วงหน้านะ จะมาก็มาเลยก็คือ แต่งหน้า ซอฟต์ๆก่อนออกมานะคะ ก็วันนี้จะมีอาการแพ้ เนื่องจากต้องมันเป็นคน เป็นภูมิแพ้เม็ดเลือดขาวนะจะแพ้ง่ายมาก นะเดี๋ยวขอแชร์ไปหน้าตัวเอง นะคะ เราจะต้อง ถ้าหากว่าแต่งเข้ามาแค่นี้ แค่มาเติมนิดหน่อยใช้เวลา15นาที ก็เสร็จแล้วนะคะทำแบบง่ายๆตุ้มจะสอนแต่งหน้าแบบที่ง่ายนะคะก็คือ ใช้ในชีวิตประจำวัน ออกไปทำงานออกไป เจอเพื่อนจะเที่ยวกลางคืน แล้วมันมีสไตล์การแต่งได้หลายแบบ นะอยู่ที่คุณชอบแบบไหน ได้หมด นะคะ ใครเข้ามาแล้วก็สวัสดีทักทายกันนิดนึงนะจ๊ะ เรื่อยๆก็จะพยายามมาตอบในเม้นต์ นะคะถ้าระหว่าง ไลฟ์สดเนี่ยต้องตอบได้ต้องจะตอบให้ นะคะอันนี้มันก็เป็นสีโอโรสใช่ไหม โอโรสเดี๋ยวต้องจะเปลี่ยนสีเลยนะคะสำหรับถ้าเกิดว่าเราออกไปข้างนอกเราอยากแต่งสีใหม่ก็สามารถได้เลยนะคะในเรื่องของผมมันก็แล้วแต่สไตล์ใครสไตล์มันก็คือ ออกไปทำงานก็จะรวบ จะปล่อยจะใดก็เอาที่สะดวกนะมันไม่ได้ เร่งด่วนอะไร
อนาคตของอ้ายนี่หนอ บ่โรคตามก็โรคมะเร็งนี่ล่ะ ความฝันเจ้าไปไกล ความฝันอ้ายอยู่กับโป่งขี้ยา
เมื่อวานก็สนุกสนานดี happy มากนะที่เปิดเฟซมาแล้วเจอแต่คนทำบุญ บางคนจะทำหลายๆวัดเลยแล้วก็ทำติดๆกันหัวอนุโมทนาให้มาบอกบุญให้คนได้อนุโมทนาบุญกับคุณด้วยนี่ก็ เสียงอนุโมทนาสาธุบุญเนี่ยมันดังก้องถึงข้างบนนะคะเพราะว่า แค่บุญที่ทำเนี่ยแล้วคนเห็นแล้วก็ จิตที่จดจำบุญนั้นน่ะ ก็ มันส่งผล ให้ชีวิตได้ดี นะคะ เห็นแล้วสุขด้วยจริงๆบางคนไปทำบุญเห็นแล้วอิจฉา นะคะขอแชร์แป๊บหนึ่ง
เจ้าเข้ากันบ่ได้
บ่ได้
อายยันเจ้าเสียใจย้อนอายสันเด อายมันบ่ดี ย่านมือหนึ่งเฮ็ดให้น้องเจ็บ หน้าตาเจ้าซ้ำเอหน้าตาไอ้ซ้ำเอเย็นท่ายา อนาคตของน้องต่อไปเป็นครูเป็นหมอ
แชร์ไม่ได้
อนาคตของไอ้นี่น้อบ่โรคตับกะโรคมะเร็งนี่ลา ความฝันเจ้าไปไกล
สวัสดีค่ะใครมาแล้วที่อยู่ในกลุ่ม
ความฝันอายอยู่กับโป้งขี้ย
ตอนนี้ก็เป็นช่ วงวัดตัวเลขนะ
สองเขาตั้งกันว่า
ความดวงดีความโชคดี นะจ๊ะ
นางฟ้ากับบางที่ยา
เฮงเฮงรวยรวยกันไป
6 โมงเช้าลาเจ้าตื่นบ่ายโมงกว่าไอ้ก็ยังบ่ตื่นเที่ยงยัง 4 โมงมืออื่นบ่บูไอ้ก็ยังบ่หูคือกันปอดสองข้างมะเร็งกระจองตับสองตอนโรคตับกระจองมีแต่หัวใจสี่ห้องที่มอบให้น้องนี่ละคนงามยามค่ำยามคืนบ่หลับบ่นอนหาแนวมาถอนนอนหลอนเบิดคืนรุ่นไทยบ้านเพิ่นเบ้าเพื่อนซุ่มสู้คือพากันมืดเขาหายพ่อกับแม่เบิดคำสีดาลุงป้าน้าอาเพิ่นเปิดเพิ่นในสร้างแต่ความวุ่นวายกินเหล้าเมายาหาแต่เรื่องตีกัน
นะเราไม่หวังรางวัลที่หนึ่งนะเราหวังแค่ นี่มันไม่ได้มาหน้าตัวเอง
อายกับเจ้า เข้ากันบ่ได้ อายยันเจ้าเสียใจย้อนอายสำเด อายมันบ่ดี ย่านมือหนึ่งเฮ็ดให้น้องเจ็บ
มันทำให้แชร์ไม่ได้แปลกจัง
หน้าตาเจ้าซ้ำเอหน้าตาไอ้ซ้ำเอเย็นท่ายา อนาคตของน้องต่อไปเป็นครูเป็นหมอ
สวัสดีค่ะมาสอนแต่งกันแบบง่ายๆนะจ๊ะ ของตุ้มสอนแต่งง่าย
อนาคตของไอ้นี่น้อบ่โรคตับกะโรคมะเร็งนี่ลา
เอาที่ทุกคนสะดวกนะคะ โอ้ยคัน
ความฝันเจ้าไปไกลความฝันอายอยู่กับโป่งขี้ยา สองเฮาต่างกันว่า นางฟ้ากับบางที่ยา 2019
รีสตาร์ทก็ไม่ทันละ เครื่องรวนไปหมด เดี๋ยววันนี้ต้องมานั่งลบแล้ว ถ้าแชร์ตัวนี้ก็แชร์มาหน้าตัวเองอีกใช้คัดลอกลิงก์แล้วกัน
อนาคตของน้องต่อไปเป็นครูเป็นหมอ
ต้องใช้วิธีนี้ละ
อนาคตของไอ้นี่น้อ บ่โรคตับกะโรคมะเร็งนี่ล่ะ ความฝันเจ้าไปไกล ความฝันอายอยู่กับซุ้มขี้ยา สองเฮาต่างกันว่า นางฟ้ากับบักขี้ยา2019สองเฮาต่างกันว่า นางฟ้ากับบักขี้ยา2019 ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันยาวยวน
ทำอะไรไม่ได้เลยมันแชร์มาที่หน้าตัวเองก็ไม่ได้ไม่รู้เป็นอะไรหลังๆเอามาสอนเลย
คน มันช่ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทัก
นะ น่าจะเรียบหรือไม่เรียบนะคะไม่ต้องไปซีเรียสนะเราก็ใช้รองพื้นนะคะเมื่อวานที่ตุ้มให้ดูของรองพื้นของลูกดีมากเลย
รัก ใคร
กลบแบบ ที่เขาเป็นสิวอะกลบได้ดี นะเมื่อวานบีบของเขาเอาไว้ เพราะว่าวันนี้เขาไปถ่ายรูปบัณฑิตกับเพื่อนๆนะจ๊ะ ให้น้องอ๋องช่างภาพ ใครอยากจ้างน้องอ๋องได้เลยนะคะ เป็นช่างภาพมืออาชีพและน้องเก่งน้องเก่ง
คำว่ารักที่คุณบอก
รา คาไม่แรงนะคะ
มาลวงมาหลอกแค่อยากเล่นจากไป
ถึงเราจะแต่งหน้าแล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะคะก็
จะว่าลอยลงคิด
ใช้ ลง
เชื่อใจ
ทับ
บอกไม่แน่ใจเจ้าของหัวใจ
รองพื้นบางๆไม่ต้องไปลงที่ตานะคะ
ในค่ำคืนแสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันยาวยวนที่ใจ
ทับที่แก้มไปเลยค่ะ
ที่มันช่ำชองในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักไอ้คำว่ารักใครต่อใครโสดจริงหรือเปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่ทะเลาะ
วันนี้คนก็ รอลุ้นตัวเลขนะก็ขอให้โชคดี
เขามาบอกรักเราทันทีโสดจริงหรือเปล่า
นะคะโชคดีกับตัวเลข
บอกว่าแฟน
ได้เงินฟรีๆเข้ามาไม่ว่าจะมาทางไหนก็แล้วแต่นะจ๊ะ
ว่าค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
เมื่อวานที่ไปกฐินจริงๆแล้วแบบ ปกติเป็นคนชอบลำหน้านาคแล้วก็ลำกฐินไปกันไม่ทัน เกิด คนโบราณเขาก็บอกว่าคนที่ลำหน้ากฐิน
แสงไฟและเสียงเพลงดนตรีบรรเลงมันยาวยวนจิตใจ
ลำหน้างานบวชเนี่ยจะได้เป็นนางฟ้า นะ ก็โบราณเขาก็พูดกันไว้เป็นไม่เป็นไม่รู้แต่กูชอบลำ <laughs> ชอบมาก
ช่องในความรักพอเมาแล้วเขาก็ชอบทักไอ้คำว่ารักใครต่อใครโสด
สมัยก่อนใส่ส้นสูงแต่งตัวคุณนายเลยค่ะ
เปล่าไม่ใช่ว่าเพียงแค่เหงาไม่ใช่ทะเลาะกับเขามาบอกรักเราทัก
ลำจน ต้องถอดรองเท้าลำอ่ะ นะ อ่ะเราก็มาเติม
โสด
ในส่วนของ
เรา
แต่งหน้าแล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะคะแต่งหน้าออกข้างนอกแล้วกลับเข้ามาแล้วเราจะต้องไปงาน
บอกว่าแฟน
ก็แต่งกันแบบง่าย
ว่าค่ำคืนนี้โสดจริงหรือเปล่า
ๆนะคะแล้วก็ทับด้วยแป้ง มีสีอะไรก็ทับไปเถอะ แต่ว่าอย่าทับ ให้มันลอยนะจ๊ะ แป้งนะคะใช้แตะไป แตะให้ทั่ว สีเดิมตัวใต้ตาเนี่ยไม่ต้องไปใช้ รองพื้นทับนะคะใช้แค่แป้ง คิ้วเคิ้ลไม่เป็นไร แตะมันเข้าไปให้หมด นะคะ ตุ้มไม่ได้สอนแต่งให้ เป็นเทพนะไปออกงาน ออกงานตรงงานเต้นอะไรไม่ได้สอนนะคะตุ้มจะสอนแบบง่ายๆนะคะที่แต่งหน้าแล้วคุณใช้ได้จริงตามชีวิตประจำวัน เบ้าหน้าแต่ละคนไม่เหมือนกันคุณลองไปย้อนดูนะคะของ ที่ตุ้มสอนเนี่ย แล้วก็ เบ้าหน้าคนที่ไม่เหมือนกันจะต้องแต่งยังไงเดี๋ยวของลูกสาวเนี่ยไว้จะ ไลฟ์สดแล้วสอนนะคะว่าการแก้ปัญหาของคนที่ รูปหน้ากลมๆกลมบล็อกเป็นซาลาเปาเนี่ยทำยังไงให้สวยทำยังไงให้มันเปลี่ยนเบ้าได้เลย นะคะก็เดี๋ยวค่อยไปตามดูตอนที่เขาจะรับปริญญาก็ไปต้องไปแต่งกันตอนเช้านะคะจะไปไลฟ์กันที่นู่น นะจ๊ะโอ้คัน ก็ปิดหมดละ แต่มันจะแดงๆนะคะก็ไปย้อนดูคนที่ชอบ วิธีที่ตุ้มแต่งหน้าก็ไปย้อนดูนะคะตุ้มไม่ได้แต่งเทพ แต่งแบบง่ายๆบ้านๆนะคะแต่คุณต้องสวยคุณออกไปแล้วแบบ ไม่สวยไม่ได้นะจ๊ะเราก็แค่นี้แบบ ง่ายง่ายโคตรโคตร ง่ายแบบไม่ใช่ลิเกอ่ะ ง่าย สวยง่ายแบบนางงาม เครื่องแต่งหน้าที่มีค่ะไม่ได้มาเน้นว่าคุณจะต้องไปซื้ออะไรไม่จำเป็นเลย นะคะก็อันเนี้ยเดิมทีมันเป็นสีส้มเพราะฉะนั้นมาอีกทีต้องจะใช้สีชมพู นะคะย้อนดูกันได้นะจ๊ะ ก็ใช้ชมพูตัวนี้นะคะ คนที่ เบ้าหน้ากลมๆนะต้องแนะนำว่า ถ้าปากคุณเนี่ย เล็ก หรือว่า ถ้าใหญ่แล้วไม่มีรูปนะ ให้ทาเลยลงมาข้างล่างนะคะ ไปย้อนดูที่ ตุ้มแต่งหน้าลูกสาวก็ได้นะคะ แล้วก็ แต่ว่าไอ้ที่แต่งหน้าผีนี่ยังไม่ค่อย work น้องๆมาแซวอีเจมึงไปโดนตบมาเหรอ <laughs> เหมือนจริง นะคะแล้วก็เติมไปเลยค่ะเอาสีเดียวกัน นะจ๊ะหน้ามันจะได้ไม่หลอก แต่งอย่างนี้ค่ะง่ายๆออกจากบ้าน ไม่ต้องไปอะไรมากมายนะ ออกที่ต้องออกงานกลางคืนอีกนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็แต่งกันไป แล้วก็แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคุณมี blush on ที่เป็นสีชมพู สีออกชมพูค้ำๆเนี่ยนะคะก็ใช้ไปเลยแต่ถ้าไม่มีก็ ใช้ตัวลิปสติก นะคะแต้มตัวนี้หัวมันหายไป นะคะ แล้วมันจะแดง แดงไม่เป็นไรนะจ๊ะเดี๋ยวเราเกลี่ยได้ด้วยแป้งนะไม่ต้องมาซีเรียสกับมัน มันอยากแดงมันแดงไป อันนี้จะแดงเป็นอีแป๊ดเลย ก็ใช้ฝ่ามือเอานะจ๊ะ เกลี่ยไป พอลงแป้งอีกทีเวลาทับแป้งมันก็จะสวยแล้วค่ะ
แค่ฉันเดินเข้ามาก็พอจะรู้ว่าเธอนั้นมองเธอ
เมื่อเช้าแต่งออกมาเบาๆรีบ
จ้องฉันตาเป็น
แยกย้ายกับเพื่อนสาว
ฉันมาคนเดียวฉันมาเอามัน แค่อยากจะดื่มให้ลืมคน
แล้วก็ลงน้ำตาลแล้วก็ลงไลท์ดั้งนะคะเอาที่ง่ายๆนะจ๊ะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเกลี่ยแล้ว มันยังไม่เนียนก็เอา blush on ที่เรามีเนาะ มาปัดๆซะหน่อย
ใครต้องไปนั่งเสียใจ
นะไม่ต้องไปแต้มสีก็ปัดๆแค่นี้เองนะคะแล้วก็ใช้สีน้ำตาล
ชีวิตตอนนี้มี
มีน้ำตาลไหนก็ลงมาเถอะ แล้วก็อย่าลืมใช้ขาวก่อนนะคะ ใช้สีขาวที่มีนะจ๊ะ ลงไปเลย แล้วก็มาลงที่ โหนกแก้มนิดนึงลากขึ้นไป นะคะ เพื่อให้เกิดความเงา หัวตา บอกแล้วแล้วแต่ใครจะชอบใช้แปรงก็ใช้แต่ถ้าเกิดว่าใช้แปรงอ่ะมันจะต้องมาสะบัดที่มือก่อนนะไม่งั้นมันจะเป็นผงเข้าตา นะคะมันก็แล้วแต่ยี่ห้อ แต่ของซิวนาเนี่ยมันดีนะ ใช้ ของเพื่อนใช้อยู่ก็สวย แล้วก็ใช้น้ำตาลนะจ๊ะ ไร้ดั้ง ไม่ได้ซีเรียสนะคะใครที่จะเข้ามาดูหรือไม่เข้ามาดู ก็มาย้อนดูกันได้ นะคะ หรือจะให้สอนอะไรพิเศษก็บอกมายินดีนะจ๊ะยินดีช่วยจะไปงานพี่ตุ้มหนูอยากไปงาน แล้วหนูมีสีอยู่เท่านี้บอกมาเลยค่ะอะไรที่สอนได้เราก็จะสอนกันไปนะจ๊ะ มาไล่ดั้งก่อนเห็นไหมคะ อย่างลูกสาวเนี่ยเขาจะกว้าง เพราะนั้นไอ้ความกว้างไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเรา เราก็ใช้ แตะหนีบมันให้มาให้มากที่สุดให้มัน เป็นทรงจมูก แล้วก็สีน้ำตาลจะต้องเข้ม เข้มมากๆ เพื่อให้เป็นทรงจมูกนะคะ อันนี้โอเค สวยแล้ว นะจ๊ะ เราก็จะมาเติมปลายหรือไม่เติมก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะแต่ว่าถ้าเติมเนี่ยมันก็จะทำให้ตาคมเข้มมากขึ้นนะคะ ถ้าเราเล่น สีชมพูเราก็ ชมพูชมพูก็มาใช้ น้ำตาลก็ได้นะคะหรือว่า จะใช้น้ำตาลส้มก็ได้นะคะ แล้วแต่ เมื่อวานนุ่น ใช้สีแดง เมื่อวานแต่งให้คุณเพื่อนไม่ทัน ต่างคนต่างรีบ แล้วพอดีเพื่อนจะ ต้องมีงานเกอิชาอีก ต้องแต่งหน้าเกอิชา เดี๋ยวไว้ว่างๆจะมาโชว์นะคะ ว่าแต่งญี่ปุ่นที่เป็นเกอิชาแต่งยังไง แต่ผมคงไม่สามารถนะคะ ผมต้องไปซื้อวิกเอา นะจ๊ะ ต้องซื้อวิกเอานะคะ ผมเกอิชาทำยากมาก คนญี่ปุ่นเองยังต้องใช้วิกเลย เพราะนั้นคนไทยก็คงไม่สามารถนะ สีน้ำตาล ทับปลาย ต้องมีนะคะ หรือใครอยากจะใช้เขาเรียกอะไร คอนซีลเลอร์หรือ contour เนี่ย สีน้ำตาล รอบๆ แต่ว่าไม่ชอบใช้ นะคะ ก็แค่นี้เอง เราไม่ได้แต่งหน้าละเอียดอะไรขนาดนั้นนะคะ แค่ออกงานก็ เติมนิดหน่อยนะจ๊ะ แล้วก็โปะแป้งไป เพื่อให้มันเกิดความเบา เบาของสีนะ มันจะได้ไม่แน่น สีไม่แน่นจนเกินไปนะคะ นะ วันนี้แพ้มากๆเลย แล้วก็ มัสคาร่าก็แล้วแต่ที่มีเอาที่ถนัดสะดวกนะคะ จะถมมาที่ปลายเลยก็ได้ มัสคาร่าก็ง่ายๆ แล้วก็แค่เติม ทุกอย่างใช้เติมเหมือนแต่งหน้าใหม่อะค่ะ หน้ามันไม่เป็นไร ก็ไปใช้ น้ำซับๆล้างนิดนึงก็ได้ หรือว่าจะไม่ล้างเลยก็ได้ มันแล้วแต่หน้าคนนะจ๊ะ เห็นไหม แค่นี้ก็เข้มแล้วค่ะ ลากลงมา ทำโครง อย่างลูกหน้าตุ้มเนี่ยลูกหน้าลูกตุ้มเนี่ยต้องดึงเขาแล้วก็เขียนอายไลเนอร์มันถึงจะสวยไม่งั้น ไม่สวยเลย เพราะตาเขาแต่งยากมาก ถ้าคนที่ตาแบบนั้นนะคะ ใช้ลักษณะนี้ในการแต่ง มันจะทำให้หน้าไบรท์ขึ้นแล้วก็ รูปตามันจะยาวขึ้นนะคะ อันนี้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าคนจะชอบขาวตรงนี้คุณก็มาเติมเอา นะคะจะทำให้เกิดเงาหรือไม่เกิดเงาได้หมดด้วยมือเรา ว่าคือ สอนเอาที่สะดวกนะ ว่างเมื่อไหร่สอนอะไรเงี้ยก็แค่ไหนก็แค่นั้น แต่อยากได้อะไรก็บอกมาเนี่ยจะเอาสีทองนี้ก็ได้นะคะ ทองนี้ มาเติมหัวตาหน่อยก็ได้ค่ะ ทำให้มันเงาขึ้นนิดนึงนิดเดียว แค่นี้เอง ง่าย ง่ายแต่งหน้านี่ง่ายจะตาย นะคะแล้วก็ถมด้วย มาสคาร่า ถ้าคนย้อนดู คลิปตุ้มนะคะจะมีคลิปแต่งหลายๆแบบ แต่วันที่แต่งหน้าผีนี่ไม่ค่อย happy กับตัวเอง แต่งไม่สวย แต่งแบบ วันนั้นยังมึนๆแล้วยังนึกไม่ออกจะแต่งแบบไหน แต่จริงๆน่าจะแต่งแล้วก็เขียนลายเส้นเลือดอ่ะมันถึงจะสวย ด้วยความขี้เกียจ
เป็นโสดคนเดียวมานานรู้ไหม อยากไปใส่กับไผกับไป
ก็สอนคร่าวๆแค่นั้นเองนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าออกงั้นจะแต่งแบบนั้นน่ะมันต้องใส่ขนตา มันถึงจะทำให้ดูเด่นสวยขึ้น
ดูดนิ้วดูดมือแสบหลายบอกให้อายผู้ใด
นะก็ดันเข้าไปขนตา ปั้นเบ้าขนตาอย่างเดียวนะจ๊ะ ผมก็แล้วแต่จะรวบหรือจะ รวบไปข้างหน้าข้างหลังแล้วแต่จะปล่อยก็ได้หมดนะเอาที่สะดวก ก็เครื่องแต่งหน้าก็เหมือนกันค่ะก็แล้วแต่ที่มี นะคะดึงขึ้นมาแล้วก็มาแต่งด้วยกันนะจ๊ะ ก็จากตรงนี้คิ้ว ไปซื้อตามตลาดเลยซื้อห้างซื้อของแบรนด์ก็ได้ที่มันมีหมุนๆได้นะคะแล้วก็เขียนไปเลย นะเห็นไหม ลากตรงก่อนก็ได้ถ้าคิ้วคุณหนาก็ จะลากตรงทำทรงเหลี่ยมได้หมดนะคะมาที่กลางคิ้วถ้าให้หนาขึ้นก็ เขียนให้เป็นทรง เห็นไหม เติมหัวให้มันหนานิดนึง เห็นไหมคะทรงคิ้วของคนนะไม่เหมือนกัน จะมา สติ๊กเลยว่า ของคนนี้จะต้องแบบนี้ไม่ได้นะคะ แต่ก็พื้นฐานของการแต่งก็แค่นี้เองค่ะ มันไม่ได้ยาก นะ แล้วก็มาตรง หัวแล้วมาตรงกลางนิดนึง นะคะ เขียนให้เป็นทรง เห็นไหมคะ เขียนให้เป็นปลายคิ้วว่ามันต้องเป็นทรงเหลี่ยม ไม่งั้นมันจะไม่สวย เห็นไหมคะ ดึงมา แต่เนี่ยมันมีสิวที่ปลายคิ้วอ่ะ มันสะดุดทุกที นะคะ แล้วก็มาลากที่หัวนิดนึง หัวคิ้วข้างนี้เหมือนกัน ถ้าต่ำไปก็แต่งสองข้างให้มันเท่ากัน นะคะ ค่อยๆ เห็นไหม ค่อยๆระบายค่ะ หรือว่าจะใช้ดินสอระบายก็ได้ ถ้าจะออกงานแล้วเนี่ย เราต้องมาทำให้คิ้วเข้มกว่าเดิมนะคะ ใช้สีเดิม ล้วนๆไม่ได้ อันนี้เราถมเสร็จแล้วเล็กๆนะคะ แล้วก็มาปัดหัวคิ้ว ถ้าคนเรียนกับตุ้มเนี่ย เขาจะ ปัดหัวคิ้วได้เริ่มธรรมชาติมากขึ้นนะคะ จะไม่เป็นปั้น ไม่เป็นดุ้น ไม่เป็นแท่งอะนะคะ อย่างลูกสาวเนี่ยเริ่มเป็นละ วันนี้เขาก็ไปแต่งหน้าเองแล้วส่งรูปมาให้ดู ถือว่าโอเค เริ่มเป็นละ เพราะอีกหน่อยไปแต่งหน้าไปทำงานก็จะเริ่มเป็นมากขึ้น ถ้าคุณหัดแต่งแล้วก็ได้สักครั้งสองครั้ง เขาก็จะไปได้เอง เห็นไหมแค่นี้ ไม่มีอะไรเลย แล้วก็จะปัดเงาก็ปัดเอา ไม่คันอะ ปัดเงาก็ปัดเอา จะมีสี แล้วแต่จะเป็นสีทอง หรือแม้แต่จะเป็นแป้ง แป้งที่มันเป็น เงาเงาไบรท์ก็ได้นะคะ ก็ลูบไปแล้วก็ มาปัด
บ่อยากเว้าหลายยายห่าง
นะคะ
สิไปก็ฟ้าวไปซา บ่ต้องเว้าหลายยายห่าง
หน้ามันก็ จะไม่เหงื่อไม่เปียก
คันอ้ายบ่ได้
นะ ก็ใช้ตรงนี้ดึงใต้ตาสักนิดนึงนะคะ
น้อง
ไม่ให้เห็น
ซ้ำที่อ้ายเห็นคงบ่แม่น
ในตัวของ
อ้ายฝัน ก็บ่ได้
ชั้นตานะคะที่มันเป็น
น้องก็คนคือกัน
เขาเรียกอะไร ใต้ตาค่ะ ถุงตานะ แล้วก็มาถมนิดนึง
แต่ใส
นะคะ แล้วก็มา เพิ่มตรงดั้งให้มันเด่นอีกนิดนึง นะ แล้วแต่ที่เรามีเอา เครื่องสำอางที่เรามีเลยค่ะ เอามาใช้ไม่ต้องไปซื้อ
เว้ากับหัวใจ
หรือถ้าอยากจะซื้ออยากให้ตุ้มแนะนำยี่ห้อไหนก็ บอกมาได้ค่ะ ยินดีจ้ะ เสร็จแล้ว
บ่อยากเว้ากับคนหลายใจ เอาเป็นว่าอ้ายสิไปทางใดก็
นะคะก็จะเป็นผมที่รวบ อันนี้ต้องรวบพอดีต้องออกไปข้างนอกมานะคะ ก็จะมาแค่นี้เอง หรือจะปล่อยก็ได้เอาที่สะดวกนะตัวเอง แล้วก็จะม้วนก็ได้นะคะจะเอาตัวใดที่คุณมีอยู่ม้วนก็ได้เป็นไงบ้างคะจากตัวเลขถูกรางวัลที่เท่าไหร่กันไปบ้างแล้วนะวันนี้เราก็ ลากันตรงนี้นะคะสวัสดีค่ะขอให้ร่ำรวยเฮงๆนะจ๊ะหรือนี่จะรวบอย่างนี้ก็ได้ แต่ส่วนใหญ่ต้องชอบรวบอย่างนี้ขี้เกียจ ด้วยความขี้เกียจ แค่นี้เองค่ะ รวบแล้วก็รึบ หัว นุย นุยตุย เห็นไหมคะ นะ ลืมนิดนึง เอาใครเอา ที่จุดยากันยุงฉันไปไหนละช่วงนี้ยุงเยอะนะคะที่บ้านใครยุงเยอะแล้วก็ไม่อยากจุดยากันยุงให้เป็นอันตรายต่อสุขภาพนะคะทักตุ้มมานะ ตุ้มขายเครื่องไล่ยุงมิสเตอร์ปีเตอร์ซึ่งทำจากชีวภาพนะคะ เพิ่งไปส่งเพื่อนมาของหมดด้วย นะ ทักตุ้มมาได้ จริงๆลูกหลานคุณตาคุณยายคุณพ่อคุณแม่ใช้เนี่ยมันปลอดภัยสิ่งที่ตุ้มแนะนำคือมันดีจริงๆค่ะ คือเราใช้ดีแล้วเราจะบอกต่อมันไม่มีผลกับร่างกายนะคะ ระบบปอดอะไรไม่ต้องห่วงแล้วก็ในส่วนของการจุดทิ้งเอาไว้เนี่ยยุงมันจะตายยุงมันเกิดขึ้นทุกวันและยิ่งช่วงอากาศแบบนี้นะยุงเยอะมาก ไปบ้านเพื่อนวันนี้เดินเข้าบ้านเนี่ยแบบโห ยุงบินต้องรีบจุดเลยอะนะมันช่วยได้จริงๆนะคะแล้วก็ถ้าเราจะใช้อย่าให้มันมีสารเคมี นะคะให้มันมา ตกค้างกับร่างกายเรา นะคะมันดีจริงๆ ยุงตายแล้วก็อย่างบ้านเพื่อนเนี่ยจะจุดให้หมา <laughs> จุดให้หมาหมานอนกันเละเขะขะแล้วพอจุดไอ้ตัวนี้ปั๊บมันมานอนใกล้ๆเลยมันรู้ไม่มียุงหมาฉลาดเนาะ โอเคค่ะเราก็ลากันด้วยตรงนี้ขอให้โชคดีนะคะจากตัวเลขได้เงินฟรีๆเข้ากระเป๋านะจ๊ะค้าขายดีๆร่ำรวยเฮงๆนะคะวันนี้ก็ต้องลากันตรงนี้สวัสดีบ๊ายบาย พรุ่งนี้อาจจะไปโรงพยาบาลอาจ ไม่รู้จะได้ไลฟ์หรือเปล่านะคะถ้าได้ อย่างวันนี้มาก็คือรีบแต่งออกข้างนอกง่ายๆก็มาสอน แบบง่ายๆเหมือนกันนะจ๊ะบ๊ายบาย เดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะ